สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูแนวทางการทำซิมล็อกนะครับ เพื่อปลด Gmail vivo ใน Android 13 14 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกัน เอาซิมมานะครับ เป็นซิมค่ายไหนก็ได้นะครับ โอเคครับผม เอาซิมใส่เข้าไปนะครับ ในมือถือยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผมจะตั้งในของ iPhone เพราะ iPhone น่าจะตั้งง่าย มันจะหา choice ตั้งซิม PIN ง่ายนะครับ ของ iPhone นะครับ วิธีการตั้งค่าซิมล็อกนะครับ หรือว่าตั้งซิม PIN นะครับ จะอยู่ที่ cellular แล้วก็คำว่ารหัส PIN ของซิมตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเปิด ให้เราใส่รหัสนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครือข่ายไหนใช้รหัสไหนนะครับ วิธีการให้เราไปดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมนี่นะครับท่านผู้ชม วิธีการนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าซิมค่ายนั้นๆใช้รหัส PIN ตัวไหนนะครับ มันจะมีรหัสของมันนะ ไม่สามารถใส่มั่วหรือว่าใส่รหัสที่เราตั้งใจใส่รหัสที่เราคิดเองได้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นรหัสของเครือข่ายนั้นๆนะครับ เช่นนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ดู ถ้าจะใส่รหัสที่เราคิดเองไม่ได้ เช่นผมจะใส่ 5 5 5 5 5 4 ตัวแล้วกดเสร็จสิ้นดู มันจะไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ผิดหลายๆ3รอบมันซิมจะล็อกนะครับ จะใส่ผิดนะ วิธีการนะครับ ถ้าของคุณเป็น AIS AIS ให้ใส่ 1 2 3 4 นะครับ True ให้ใส่ 0 4 ตัวนะครับ DTAC ให้ใส่ 1,800 นะครับ ตามนี้นะ AIS ใส่ 1 2 3 4 นะครับ True ใส่ 0 4 ตัว DTAC ใส่ 1,800 นะครับ วิธีการตั้งซิม PIN ล็อกนะครับ หรือนะครับถ้าใครอยากจะดูละเอียดวิธีการตั้งนะครับในเครื่อง Android ให้ไปดูคลิปนี้นะครับ keyword ในการ search ก็เข้า YouTube แล้วก็ search คำว่าตั้งซิม PIN ล็อกอย่างนี้ มันก็จะมีคลิปของผมนะครับสอนอยู่ หรือจะดูคลิปท่านอื่นก็ได้นะครับเขาก็สอนค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ แต่คลิปนี้ละเอียดอยู่นะ ผมทำให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับสำหรับตั้งซิม PIN นะครับ มีจดโค้ดให้ด้วยนะครับ ว่าเครือข่ายนั้นๆนะครับ ใช้ตัวเลขไหนนะครับ ลองดูนะครับ โอเค ผมจะขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปนะ เผื่อว่าท่านไหนจะงงนะครับ ต้องสอนแบบนี้ต้องสอนแบบละเอียดอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแต่ละคนนะครับพื้นฐานไม่เท่ากัน ผมต้องสอนละเอียดจริงๆนะครับ รู้แล้วนะครับว่ารหัสเป็นเลขไหนบ้างนะครับ ให้เรามาใส่ ถ้า AIS นะของผมเป็นซิม AIS ให้ใส่ 1 2 3 4 แล้วกดเสร็จสิ้น นี่นะครับ มันจะได้นะครับ มันจะได้ ถ้าใส่ผิดก็ไม่ได้นะ ต้องใส่เป็นโค้ดของใครของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากเราทำซิม PIN ล็อกมาแล้วนะครับ ให้เราปรับเป็นภาษาอังกฤษ เลือกเป็นอังกฤษ US นะครับ แล้วก็ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย เราเชื่อม Wi-Fi แล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับไปหน้าแรกสุดเลย แล้วก็ใส่ซิมที่เราตั้งซิมล็อกเข้าไปนะครับ ที่เราตั้งซิม PIN เข้าไป แล้วมันจะเด้งอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราแทงซิมออก ต่อมานะครับ ให้เราเอาซิมออก เอาซิมออกในลักษณะนี้นะครับ แล้วนะครับ กดเปิดหน้าจอขึ้นมา มันจะได้ในลักษณะนี้ ให้เรานะครับ สไลด์ตัวนี้ขึ้น แล้วนะครับใส่ซิมกลับเข้าไปใส่ซิมกลับเข้าไปนะ อย่างนี้ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ1 2 3 4แล้วกดโอเคตามจริงอ่ะมันจะต้องเอาซิมที่มีสัญญาณมีคลื่นมาทำด้วยนะแต่อันนี้ผมทดลองเอาซิมที่ไม่มีสัญญาณไม่มีคลื่นมาทำดูโอเคต่อมานะครับให้เรากดไปที่รูปคนตัวนี้นะครับกดที่รูปคนนะแล้วก็กดบวก แล้วก็ใส่ชื่อนะครับเป็นพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้แล้วก็กดเครื่องหมายถูกใจนะครับตัวนี้ แล้วก็กดตัวบนนะครับให้สิทธิ์ต่อมานะครับให้เรากดไปที่3จุดไข่ปลาตรงนี้แล้วกดแชร์ แล้วก็กดตัวนี้นะครับให้เราเลือกนะครับคำว่า Messenger แล้วนะครับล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 บแล้วพิมพ์นะครับ มันจะต้องเอาซิมที่มีสัญญาณมาใส่ นี่นะครับ กด Open นะครับแล้วมันจะติด YouTube Update นะครับช็อตนี้นะครับให้เรากดย้อนกลับ1ครั้งนะย้อนกลับครั้งหนึ่งแล้วมันจะเด้งมาเบราว์เซอร์นะครับมันจะเป็น trick อยู่นิดนึงนะครับกดย้อนกลับ1ครั้งแล้วมันจะเด้งมาเบราว์เซอร์เลยต่อมานะครับให้เราไปที่เว็บ AddROM ADDROM นะครับแล้วก็กด Open กดค้นหานะครับ โอเคครับผมพอเรามาถึงเว็บ AddROM แล้วนะครับให้กดไปที่คำว่า Open Setting นะครับเดี๋ยวกดเครื่องอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าท่านผู้ชมมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนประยุกต์ไปทำตามคลิป EP 2เลยนะครับเพราะว่า vivo คือถ้าจะว่าอ้างอิงตาม Android 13 Android 14 ก็จริง แต่ต้องมาจำแนกอีกว่าเป็น build เดือน patch ไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละ patch อ่ะมันจะมีปลดไม่เหมือนกันปลดต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ แต่ท่านผู้ชมรับชมคลิปผมเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับ มันจะเป็นแนวทางและ guideline ได้ดีเลยนะครับคลิปประเภทนี้นะครับโอเค เริ่มพอเรามาถึงหน้า setting แล้วนะครับ ปลายทางเลยคือเราจะทำการนะครับโคลนโทรศัพท์นะครับ แต่นะครับก่อนเราจะโคลนนะครับ เราจะต้องทำการเปิดตัวนี้ก่อนก็คือเปิดตัว shortcut นะครับ เราจะ drop เข้ามาเมนูการตั้งค่าง่ายๆนะครับ โดยการกดไปที่ Accessibility ตัวนี้นะครับ หรือนะครับถ้าบางเครื่องอาจจะมีเมนูคำว่า Easy Touch นะครับ ให้กดเปิด Easy Touch นะครับ แล้วไปทำตามคลิป EP 2ได้เลย แต่นะครับในเคสงานบางเครื่องมันจะไม่มีคำว่า Easy Touch เราก็ต้องปรับเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงก็คือต้องไปใช้เมนูนี้แทนนะก็คือกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็ ให้เราไปเปิดนะครับ ไปเปิดตัวเมนูนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ กดเข้าไปที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ แล้วกด Allow มันจะได้ตัวเขียวๆอย่างนี้มาครับ แล้วกดเข้าไป มันก็จะได้แบบนี้นะท่านผู้ชมก็ไปทำต่อเหมือนคลิปที่2คลิป EP 2ได้เลยนะครับ ก็จะตาม step ได้เลยนะครับกด โอเคครับผม หลังจากเราเปิดเมนูตัวเขียวๆได้มาอย่างนี้แล้วนะครับทำต่อเหมือนคลิป EP 2ได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนนะครับให้เรากดอย่างนี้มา แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Assistant Open Setting Open Setting
Opening settings.
นี่นะครับ แล้วมันจะ drop มาหน้า Setting นะครับ แล้วก็ปลดต่อเหมือนคลิป EP 2ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบนะครับ ไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม